เดินที่ธูปครับพี่น้อง
นี่ครับ พบกับผมโอชโนอีกครั้งหนึ่งครับ
เทียนไม่ต้องไปพะวง
กับ ไทยแลนด์แม็กเรื่องสุดกิจตอนนี้ผมอยู่ที่งาน
สาธงกับเล็กมาโตตรงมาตักได้ไม่ต้องไปพะวง
ประจำปีของจังหวัดสมุทรปราการนะครับผมอยู่ฝั่ง
แล้วก็อย่าไปจุดนะเพราะที่เทียนนะครับเดี๋ยวมันจะลุกลาม
เจดีนะครับพระสมุทรเจดี มีไก่ย่างจิรพันธ์วงเล็บบางเลนด้วย นะครับ
เน้นที่ธูปสามดอกจุดธูปให้ติดรับรองไม่ดับ
ไก่ย่างจิรพันธ์ ชายบางเลนนะ ไม่รู้ว่าเจ้าเดียวกับทางที่เป็นแบบอิสลามหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะครับอันนี้นมเหนียวลาวา
อย่าลืมจุดแผ่นทองคำกันด้วยนะ เมื่อเช้าเนี่ย
นะคนเดินผ่านไปผ่านมาค่อนข้างเยอะ
คนเขาก็จุดกันเลย
นะครับผมมันฝรั่งทอดรสซิ่ง
แต่เช้านี้ไม่มีทองเพราะว่าไม่ได้แกะออก
นี่ครับขนมไข่ไส้แตก10 ฟรี 1ย้ำว่าไส้แตกด้วยนะ ไส้แตกเดี๋ยวต้องอยากรู้ว่าจริงไหมก็ต้องซื้อกินดูนะครับอันนี้โรตีสายไหม
จากไปข้างนะครับดอกไม้มีตรงไหนก็หยิบข้างล่างก็มีจ้า
อยุธยา ก็เขาขึ้นชื่ออยู่แล้ว นะครับอันนี้ผัดหมี่โคราชเจ้าเก่า กะละแมเขาย้อยแม่สุนันท์สูตรกะทิสด
เราใส่ไปแล้วไม่ต้องพะวงนะครับว่าจะไม่ได้ได้ทุกคน
ใช่
การใส่ไปเลยตู้ไหนก็ได้
เกาลัดคั่วสดเฮียอ้วนจากเยาวราชโอ้โหมาจากเยาวราชเลยนะครับมังไก่กรอบสูตรดั้งเดิมแล้ววิงแซบโอ้โหนี่มีด้วยนะครับ
เดี๋ยวดอกไม้มา
มีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยรวมทั้งลูกโป่งด้วย
พี่น้องดูทางซ้ายมือครับซ้ายมือดอกไม้มีก็แวะเข้าไปหยิบเลย
นะครับผม ใช่ ตอนนี้
แวะเข้าไปหยิบเลย
ผมกำลังจะเดินเข้าเขตวัด
นะ
พระสมุทรเจดีย์นะครับ
แต่บางทีเขาเดินไม่ทันเราเห็นแล้วก็แวะไปหยิบเลยเพราะว่าเราใส่สตางค์ไปแล้วล่ะ
ใช่ก็มาฝั่งพระสมุทรเจดีย์ไงครับตอนนี้ ก็เข้าวัดเลย นะ
นั่น
ใช่ใช่ เดี๋ยวเราไปเที่ยวตรงเจดีย์กันนะครับ โอเค ใช่ ใช่ด้านนี้เลยครับ เจดีย์ พระสมุทรเจดีย์ นี่ครับ ช่วยน้องเขาด้วยครับช่วยน้องเขาด้วยถ้าช่วยได้ <laughs> ใช่เปิดหมวกทุนการศึกษาเลยนะ อุ้ยดีไม่ดีร้องพ่อกับผมอีก <laughs> บอกไว้ก่อน นะตรงนี้ก็มีเคสมือถือนะครับใครอยากได้เคสก็มาซื้อกันได้อยากเขาเรียกว่าสนใจเคสตัวใหม่ๆหรือว่าอยากได้อะไรใหม่ๆก็ลองมาดูกันได้อันนี้ครับวันนี้ตุ๊กตาได้การ์ตูนนะน่ารัก น่ารัก อันนี้เหมือนกระชับปองเลยนะครับอันนี้โอ้โห ไม่ธรรมดาป๊อปคอร์นครับชีสเค็มหวานแล้วก็มีไอศครีมด้วยครับนมสดชาเขียวแล้วก็ two-tone นะครับผมก็คือเป็นนมกับช็อกโกแลต อย่างละครึ่ง
เปิดทางให้คนใดออกด้วยนะครับเราจะได้ลงไปแทนที่ได้
นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็เป็น ใช่ ถึงหรือยังครับเนี่ย
เอา
ด้านนี้ใช่ไหมครับ
หลบทางกันหน่อยครับดอกไม้มาแล้วดอกไม้มาแล้ว
อ๋อนี่ใช่ใช่ นี่ ด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้ ด้านนี้ โอเคอุ้ยคนเนืองแน่นมากครับคุณผู้ชม คนเนืองแน่นมาก ใช่ ใช่ถึงแล้วถึง นะเดี๋ยวปิดเบรกเลย นะครับผม โอเคได้
แล้วเดินยังไงหลานหายเนี่ย
โอเคพักสักครู่ครับ